สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ กดดังไหมเนี่ย เอ้ยดังแล้วนะครับก็เพิ่งผ่าน Community Day ไปนะครับก็โอ้โหเหนื่อยมากนะครับแต่ต้องขอบคุณทุกคนที่นะที่มาร่วมงาน Community Day ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะที่เมืองทองได้มาเจอกันนะฮะเสียดายไม่ได้ทักทายกันอะไรมากเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามัวแต่จัดงานอยู่นะครับเดือนหน้าวันที่ห้าก็ยังจะต้องเจอกันอีกนะครับก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับเรามีระบบใหม่มานะฮะนั่นก็คือระบบปาร์ตี้นั่นเองนะครับ มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ระบบปาร์ตี้นะฮะจะเป็นการเล่นร่วมกับเพื่อนๆนะครับโดยระบบปาร์ตี้เนี่ยนะฮะในข้อมูลของเว็บหลักเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะให้ เฉพาะเลเวลสิบห้าขึ้นไปนะฮะรวมตัวกันได้สูงสุดสี่คนแล้วก็ผจญภัยไปด้วยกันหรือว่าเล่นไปด้วยกันนั่นเอง นะครับ รายละเอียดครับนี่รายละเอียดฟีเจอร์ก็เดี๋ยวมาดูวิดีโอกันก่อนครับ นี่ นะฮะ Party Play ครับ สี่คนก็ คิว อาร์ Code สแกนด้วยกันแล้วจะเห็นเพื่อนๆเดี๋ยวปุ๊บนี่นะฮะมาดูกันก่อนปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ครับ เราจะเห็นเพื่อนๆในเกมด้วยนะครับโดยด้านบนจะเห็นรายชื่อเพื่อนเนาะแล้วในแผนที่ครับจะเห็นเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันยืนอยู่บนแผนที่ด้วยกันเลย จะเห็นเฉพาะเพื่อนที่ในปาร์ตี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ออกไปเดินเล่นด้วยกันนะฮะ นี่นะฮะอีวีพลังจิตนะฮะ นั่นเฮ้ยเจออะไรเจอไข่นะฮะและตรงนี้ปุ๊บนะฮะหยุดไว้ก่อน นะครับปุ๊บปุ๊บไหนนี่นะฮะก็คือ นะฮะตรงนี้จะเป็น party challenge ครับเมื่อเรา มีปาร์ตี้แล้วนะฮะเขามี challenge อย่างในนี้ก็จะเป็น จับโปเกมอนที่แตกต่างกัน สองชนิดนะฮะ จับโปเกมอนที่บูทอากาศอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะท้าทายกับ quest แบบไหน นะครับ อ่ะไปเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะฮะ นี่ฮะเคลียร์ปาร์ตี้ไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็ได้ของครับ ได้ของเดี๋ยวนะมีไข่ด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้ เห็นแวบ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 ไข่อะไรเอ่ยหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูไข่ อ๋อไข่สิบกิโลฮะ อ่ะต่อเลยครับ แล้วก็ไปนะฮะตีบอสด้วยกันครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ดาร์คไรครับ แล้วก็ตีบอสด้วยกันเนี่ยก็จะชนะง่ายขึ้นด้วยเหมือนมีพลังแห่งปาร์ตี้เข้าร่วมนะฮะ นี่แล้วก็มีเรื่องเดินด้วยนะ อ่านะฮะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ นี่ฮะ แล้วก็สามารถแชร์ได้นะร่วมทีมนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยพลังปาร์ตี้ครับ เมื่อเราต่อสู้ในการตีบอสกับปาร์ตี้หรือเพื่อนๆนะฮะ เทรนเนอร์สามารถเปิดใช้งานระบบโบนัสใหม่นะ พลังปาร์ตี้เพื่อเพิ่ม damage นะฮะ ของท่าชาร์จเป็นสองเท่า โอ้ยทีนี้เราไปกันคนน้อยเราก็ตีง่ายขึ้นละครับ นะฮะ นี่ฮะ ต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะฮะ นี้วิดีโออะไรเอ่ย อ้าว มาดูกันนิดนึง อ่ะปาร์ตี้ก็จะเดินด้วยกันนะฮะ แล้วก็มีรายชื่อแล้วมี เกวัตอะไรด้วยนะฮะ นี่พลัง raid อ๋อโอเคนะฮะ ไม่เป็นไร เสียงเพลงอาจจะดังไปหน่อยนะ อ่ามาดูกันครับ วิธีการเข้า host ของปาร์ตี้แล้วกันนะฮะ นี่รูปขยายได้ไหมอ่า อาจจะขยายไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยวในหน้ามีนะครับ หน้าที่เรากดอวตารเข้าไปนะครับ จะมีเมนูปาร์ตี้ขึ้นมา ซึ่งน่าจะเริ่มวันพรุ่งนี้แหละ นะฮะ แล้วก็จะมีหน้าแบบนี้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมกดขยายหน่อย นี่ นะฮะ ก็จะเห็นปุ่ม create party กับ join party ถ้าเราเป็น host นะฮะ เราก็กด create หรือว่าสร้างนะครับ มันก็จะเกิดเป็น คิว อาร์ code มาให้เรา นะฮะ แล้วก็คนที่ อ่าไม่ได้เป็นคนสร้างก็กด join party ก็คงมีกล้องขึ้นมาแล้วก็สแกนแหละนะครับ อ่า แล้วก็เพื่อนๆจะมาเดินในเกมนะครับ อ่า ประมาณนั้น ก็รับเพื่อนได้สูงสุด สาม คนเนาะ รวมเราก็เป็น สี่ ในปาร์ตี้ อันนี้ก็คือการจอยนะฮะ ก็กดจอยแล้วก็สแกน คิว อาร์ code แล้วก็เข้า join party ได้เลยนะครับ คำท้าทายปาร์ตี้นะครับ นี่ ก็ร่วมมือกันนะฮะทำคำท้าทายให้เสร็จสิ้นก็คือเดินไปด้วยกัน เช่นตีบอสสองตัวนะครับ จับโปเกมอนสองตัว จับโปเกมอนน้ำแข็งสองตัวก็ได้ โอ้โห ได้บอลสิบห้าลูกอะไรงี้เลยนะนะ นะฮะ ตึ๊ดๆแล้วก็อาจจะมีรางวัลอื่นอีกมากมาย พลังปาร์ตี้ครับ ก็คือเวลาตีบอสเนี่ยนะฮะ ก็จะมีพลังแห่งปาร์ตี้จะทำให้ damage ที่เราโจมตีบอสเนี่ยแรงขึ้นสองเท่า นะฮะ อ่า damage ของท่าชาร์จถัดไปจะแรงขึ้นเป็นสองเท่า และชาร์จทุกๆครั้งที่ใช้ โอ้ถ้าโจมตีเร็วโอเคเลยนะครับแล้วทำให้เราตีบอสกับเพื่อนได้ง่ายขึ้นแหละครับ ใช้คนน้อยลงนะ สรุปกิจกรรมนะฮะ ก็จะมีกิจกรรมกับเพื่อน โอ้ย จะมีหน้าสรุปด้วยว่า คุณไปเป็นปาร์ตี้กับใครบ้างทำ shiny ไปจับ shiny กับเพื่อนกี่คนอะไรประมาณนี้นะ นี่นะ ผมเห็นเนี่ยโปเกมอนที่จับได้นี่กับเพื่อน นะ shiny จับโปเกมอน normal อะไรเงี้ยแล้วก็มีมีไอ้นี่ด้วยรายละเอียดเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีรายละเอียดและเล่นได้เราจะมานะครับมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะอันนี้เป็นสั้นๆก่อนแล้วก็มีเสื้อยืดนะทีม อี วี นะพิเศษสำหรับคุณแล้วก็ปาร์ตี้นี่นะฮะก็ ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะถ้ามาผมจะลองเล่นให้ดูว่ามันเป็นยังไงละกันนะฮะระบบปาร์ตี้ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ